สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเอก็เอาเลขธูปแม่น้ำหนึ่งมาฝาก FC ทุกท่านนะคะเผื่อไม่เห็นกันนะคะ ก็เข้ามาดูแล้วก็รีบไปหาซื้อนะคะก่อนที่เจ้ามือจะอั้นหรือก่อนที่ลอตเตอรี่ไม่มีขายนะคะ นี่นะคะ เลขธูปนะคะ616นะคะ แล้วก็ น้ำหนึ่งเขาเขียนให้นะคะ610กับ618นะคะ อันนี้ก็พากันดูนะ เอก็เอามาให้แฟน FC ดูนะคะ เพื่อนๆดู เพื่อนๆอาจจะรอคอยเนาะก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดู อันนี้เอเองก็พูดไม่ค่อยเป็นนะคะ แล้วก็มาที่เลขพ่อจ้ำนะคะ ให้458 553จับคู่ให้นะคะ58 45 48 55 53 49 2ตัวซื้อบนล่างนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ซื้อก็คอยมีสติซื้อตามกำลังที่มีนะคะ ขอบคุณค่ะ